สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูหุ้นตามกระแสกันบ้างนะครับ ที่ ตอนนี้หลายๆคนสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัว EA EA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันนิดนึงก่อน อาภาพใหญ่ครับใน Time Frame Month เนี่ย ปัจจุบันนะครับ โซนนี้เราเห็นชัดเจนครับว่าเป็นขาลง แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ทำโลใหม่ตลอดนะครับ ทีนี้ เรามาลองดูภาพใหญ่กันเลยนะครับ ว่าเขาเนี่ยลงมาแล้วนะครับ จากอดีตเนี่ย ที่เคยสูงสุดเลยนะครับไฮสูงสุดของเขาเนี่ย ประมาณ เท่าไหร่นะครับ อัตราการลงของเขาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมตีซะให้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็แล้วกันนะครับ ถือว่าลงมาค่อนข้างที่ที่จะเยอะนะครับสำหรับหุ้นขนาดนี้ ทีนี้ ผมจะมาลองตี ฟีโบเนี่ย ผมอยากรู้ภาพใหญ่เลย ดูภาพใหญ่ของเขาเลย เดี๋ยวตีทีเดียวนะครับ ผมใช้ โลตรงนี้เลยครับ แถวๆนี้ที่ ประมาณ ห้าบาทเก้าสิบห้า นะครับ ตีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเลขไปขยับเอา เอาให้ เห็นชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ห้าบาทเก้าสิบห้า แล้วก็โลผมใช้โล อ่า ไฮ ตรงนี้เลยนะครับ ที่ ประมาณ สามสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ครับ อือหือ ชัดเจนนะครับ ก็คือ สังเกตดูครับ เวลาเขาเล่นเนี่ย เวลาเขาเล่นพอถึงแนวต้านสำคัญนะครับ ก็จะมี จะมีอาการนะครับ แล้วก็พอถึงในกรอบ ที่เป็นเส้นนัยสำคัญเนี่ย เขาก็เล่นตามเส้นฟีโบมา คือ <coughs> คือ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือลงมา จากเส้น สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยนะครับ ข้างบนนี้เลย แล้วก็พอมาถึงเส้นที่มีนัยสำคัญเนี่ย ก็มีการกลับไปเทส เนี่ย แล้วโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลุดลงมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยมาเทสแถวเส้น นัยยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี ที่ราคาแถวๆ ยี่สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ตรงนี้ ราคาปัจจุบันยืนเหนือนะครับ ก็คือ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าไอ้ราคาตรงนี้มันถูกแพงยังไงกันบ้าง ไปดูข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ EA EA ครับ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลหลักทรัพย์กันนิดนึงครับสำหรับ พี่ๆมือใหม่นะครับ ว่าเขาดำเนินธุรกิจอะไร เขาดำเนินธุรกิจอยู่ ห้า กลุ่มครับ ได้แก่กลุ่มธุรกิจไบโอดีเซลครับ แล้วก็ ผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล ธุรกิจที่สองครับ เป็นกลุ่มธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ ผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ธุรกิจที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับ ธุรกิจพัฒนาผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ธุรกิจที่สี่ครับเป็นธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือธุรกิจพัฒนาผลิตและจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้า ธุรกิจที่ห้าครับเป็นพวกกลุ่มธุรกิจอื่นๆ ก็คือพวกศูนย์ทดสอบแบตเตอรี่ ยานยนต์ไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจวิจัยพัฒนาธุรกิจให้บริการงานออกแบบจัดหาก่อสร้าง ติดตั้งแบบครบวงจรครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของงบการเงินกันบ้างครับ สินทรัพย์รวมครับ ไตรมาสหนึ่งครับ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้าน ผมตีซะ เจ็ดหมื่น เลยก็แล้วกัน เจ็ดหมื่น ล้าน ตรงนี้ผมมองว่า หนี้สินเนี่ย มันเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับ แน่นอน ตัวนี้ผมมองว่า ผมมองลบไว้ก่อนนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ตรงนี้ ถ้าดูจาก ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมองว่า ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็โตขึ้นนะครับ ทุกปี เพิ่มขึ้นตลอด รายได้รวมครับ ไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้าน แล้วก็กำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ตรงนี้ผมยังมองว่า ยังค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็คือ เอ่อ อย่างมูลค่าบริษัทนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยใช่ไหมเราต้องจ่ายตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านเพื่อซื้อธุรกิจนี้มันผมมองว่ายัง ยังคงแพงอยู่นะครับ เป็นหุ้นที่ ไม่ต่ำ ไม่ต่ำบุ๊กนะครับ แล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดบาทสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เราซื้อตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองบาท เก้าสิบ สตางค์อ่ะผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ ยังแพงอยู่ แล้วก็เรื่องของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ ไปดูกันนิดนึง ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ free float อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากหน้าเว็บ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งนะ มันเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะน้อยละ รายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องของเอ่อการดู volume เนี่ยมันจะดูลำบาก เพราะว่าหุ้นมันเป็นหุ้นที่ market อ่า market cap มันเกิน ห้าพัน ล้านเนาะ มันจะมันจะดู volume ตรงนี้ลำบาก รายใหญ่ครับ เป็นถือในนามบริษัทครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการดูเรื่องของ กราฟนะครับ แล้วก็แนวรับแนวต้านรวมถึงพวกงบการเงินต่างๆ เอ่อผมยังมองว่าจุดนี้นะครับ ยังจุด จุดโซนเนี้ย เป็นจุดที่แพงอยู่นะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยยังคงแพงอยู่ แล้วก็ในเชิงเทคนิคเนี่ย ในความคิดของผมนะ มันมีโอกาสที่จะ ลงมา test แถวแถว เส้นนัยยะ สามสิบแปดจุดสอง ด้วย ที่ราคาสิบแถวแถวสิบหกบาท สิบ สตางค์ตรงเนี้ย ผมกลัวว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะลงมา test แล้วก็ย่ำๆตรงนี้นะครับ test เสร็จแล้วก็จะ ย่ำๆหรืออาจจะย่ำข้างบนก่อนนะครับ สักแท่งสองแท่งแล้วก็หลุดลงมา test ที่เส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย แต่ราคาตรงนี้นะครับ แถวๆยี่สิบสองบาทเก้าสิบเนี่ย ผมกลัวครับว่ามีโอกาสที่จะหลุดลงมา test ตรงนี้นะครับ เพราะมีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ส่วนสะสมสายสะสมผมก็ยังไงก็คงต้องรอก่อนครับ ส่วนสายเทคนิค เนี่ย ผมว่าว่ามารอรับจุดนี้นะครับ น่าจะสวยกว่าแถวๆสิบหกบาท แต่มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ย ถ้าดูจาก งบการเงินนะครับ มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีมันอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทเนาะ สิบเอ็ด บาท ก็อยู่ประมาณโซนตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ในความคิดของผมอาจจะต้องรอก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ใกล้ๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ ว่าเขา จะออกมารูปแบบไหนเนาะ จะลงมาเลยไหม หรือจะย่ำๆอยู่ตรงนี้นะครับ สักแท่งสองแท่งก่อน เดี๋ยวใกล้ๆ เราลองมาดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว EA นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนถ้ามีหุ้นที่ เห็นว่ามันอยู่ในกระแสนะครับ หรือว่าเป็นหุ้นตัวไหนก็ได้ที่อยากให้ผมลองทำการบ้านก็ลองส่งมาดูครับ เดี๋ยว ผมจะลองเอา กลับไปทำเป็นข้อมูลนะครับ เป็นการบ้านแล้วก็นำมาให้ พี่ๆรับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ งั้นคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ